กราบสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันแล้วกับบ่าวขวัญบ้านนาทุกคน มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ฝนกะตกพอพลฝนตกลิ้น มื้อนี้ก็เปลี่ยนเมนูทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้ทุกคนนี่หน่อไม้มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะอืม อันนี้สิเป็นหน่อไม้กิมซุ่มหยังเขาฮ้องหยังก็
จิงซุ่งบ่นี่
กิมซุ่งกิมซุ่งเนี่ยทุกคนเอ้ยบ่าวขวัญก็เว้าบ่ถูกเนาะได้ยินแต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็น้องมวยเพิ่นก็ ผัด อัน
กะเพราหมู
กะเพราหมูใส่กับอัน
หน่อไม้
หน่อไม้ทุกคน มากินข้าวกันบาดนี้
หิวข้าวจนสั่นทุกคนเพื่อเฮ็ดอันของกินแล้ว
มื้อใดก็มีแต่มุมเดียวนี่แหละทุกคนเอ้ย มันบ่อยู่บ่อนเช่าก็ยัง หาบ่ทันได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวมันก็
ยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ทันได้เฮ็ดครัว
อันนี้ก็ ตำพริกทุกคนนี่ บ่าวขวัญโชว์ฝีมือตำพริก มีกระเทียมแล้วก็มีหอมแดงหมักพริกทุกคน ได้ผลดีเห็นเจ้เพิ่นเฮ็ดบ่าวขวัญก็มาเรียนสูตรนำ ก็ถือว่าได้ผลหลาย
มาทุกคนกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ผลกระทบเพราะผล
มันก็จืดอยู่แน่เลย เนี่ยคมจักหน่อย พอดี พอดี แกงหน่อไม้คมนิดนึง ฝนก็ตกลิ้นอยู่ตอกๆ มื้อนี้เลิกงานแต่เว้นคือบ่แต่เว้นทุกคน เพราะว่าอ้ายเพิ่นได้ที่ง่วงเขาก็ท่าล้างของให้ เลยค่ำ
ต้มจืดๆปานใด เนาะ
หมุนช่องนะ เอาต้มใส่พื้นน่ะจืดไว้
อืม
นี่กินสมใจเลยทุกคนทำไมแต่ว่าบ่ได้แกงซ้ำ อืม มันกินตัวจืดตัวหัวจักมันจืดข้าว
ใส่
ก็ลุ่มอยู่ จืดนะ
อืม
ชิลินมันขึ้นแล้ว เว้นเนาะห่อนทุกคน มันคืนฝนตก พอนั่งพักสมาธิเด้อ
กินข้าวแล้วก็สิพากันนอนทุกคนเลย นอนเอาแห้งบัดนี้ มื้อสู่งานต่อ ปาดผ้าเหลืองบัด
ไม่เหมือนกับมันมียุงไปได้เนาะ หนูก่อนนะยุงลาย
ฝนตกได้ยุงเลยบ่ อืม
คำเต็มบ่วงเต็มบ่วงทุกคนหิวข้าวแห้ง ทั้งบ้านเขาก็ดำนาแหละหลายคนเนาะ
ไปแล้ว
หลาย เขาเดือนแปดอยู่
เออมันตกละอันดำก็บ่พอเดือนนะ
แต่ว่า ส่วนหลายเป็นเนี่ยไผก็อยากหวานนะทุกคน หยุดหน้า
ทุกกะจะมื้อซะ เป็นระดำ
ตกกะก็ประมาณสามอาทิตย์ กันยางยางอันนั้นยางก็เอาไว้เฮิง
เดือนหนึ่ง
บางคนเอาไว้บ่เฮิงหมด บ่ฮอดสามอาทิตย์ครับสองอาทิตย์ไปๆก็ลกแล้ว ย้านดำบ่ทันย้านมันเป็นกะแก่เลยทุกคน น้ำบ่าวขวัญปีนี้ก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดทุกคน หวานเอ้า ทางเบิ่งปีหน้ามันงามบ่ หวาน
เป็นจั่งใด
เผ็ด เผ็ดบ่แซ่บมันบ่มีน้ำตาล
อืม ตีว่าน้ำตาลบ่มีอีกแล้ว อืม
มันต้องใส่น้ำตาล มันเผ็ดๆหวานๆจังแซ่บ มันเอาเค็มๆจืดๆนะ
ของบ่ครบ เนาะ
ซีอิ๊วขาว ปกติใส่ซีอิ๊วขาวมันหอม
เงินเดือนออกก็จั่งไปซื้อเอา
แถวบ้านใกล้ๆน้องมวยอยู่นี่มีคนอะไรคนงานคน คนเพื่อง ก้อนละห้าบาท ฮับจ็อบบ่
มันหนักมันหนัก ใจถึงบ่ไหวแล้ว
บ่าวขวัญว่าบ่ไหวทุกคน บ่าวขวัญเคยเฮ็ดแล้วบ่ว่ามื้อนั้นเขามาส่งทางแม่นบ่
บ่คันเฮ็ดอ่ายังว่าเราไปอ่าซื่อๆตอบ คันมาเฮ็ดตัวจริงมันหนักเด้
อืม
ขนเฟืองขึ้นรถเว้ย
แต่คนขึ้นคนลงนะ
อืม
บัดนี้เขาสิไล่ให้อยู่บ่คนขึ้น เขาสิไล่แต่คนขึ้นคนลงอันเดียวกันหั้นแหละ กินอยู่นำเขา
ร้อยก้อนพันบาทบ่ หึ
เขาจะไปหาคน
มื้อละพัน อะไรมื้อใครอยู่
มันก็กลัวแล้วมื้อละร้อยก้อน เพราะว่าเขาไปส่งมื้อหนึ่งจักก้อน
บ่ได้อันนี้เขาเจ้าคือออกงาน หลาย
มันหนักเฮ้ย มันได้แต่มันหนักเนาะทุกคน
ออกห้าคน
นำเรานะ
เขาไปเฮ็ดนา
คนลาวบ่
อืม
ส่วนหลายทางน้องมวยอยู่มีแต่ลาวไทยเวียงทุกคน
ลาวลุ่มกับลาวเทิงบ่
<laughs> เฮาเป็นลาวเทิงหรือเฮา เฮาเป็นลาวเทิงหรือลาวลุ่ม
ลาวลุ่ม ลาวลุ่ม
ลาวลุ่ม
ลาวกลางบ่ ลาวหยัง อู้แต่ว่าลาวสวรรค์ <laughs>
ถ้าซอยบางๆนี่สิจืดทุกคน แบบนี้นะบ่จะจืด
มื้อนี้ต้มไหมใส่น้ำมาเนาะ
มื้ออื่นถ้าต้องผ่าครึ่งจังต้มมันจังจืดข้างใน ข้างนอกมันจะจืดมันอะไรยังแต่ข้างกลาง วันนี้ลึกข่าวผลจานบักใหญ่ ผมหัวกับจุดเทิน
ผมอยากเอาไปซื้อน้ำแข็งแบบนี้เนาะ <laughs> เออ
อืม
นั่นเปื่อยพร้อมเนาะ นี่อันหนึ่ง
เอาออกมาเห็นหลายแฮะ
เอาควายที่เก่า เผื่อจะกินมื้ออื่นเนาะ
ชิมเอาสิ ตาก็เห็นริบหรี่ทุกคนว่า ฉีดยากันยุงมาแล้วอยากแสบตา
อันนี้มวยพระราชถ้าทุกคนมา
มันก็บัดนั้นทุกคน
เสียโทรหาว่าคิมต่อ
อยู่ดีไม่แห้งมาสุขุทุกคนเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม
พัดแต่มากประท่านตัดฮอดผมทุกคนเลยอืม
บ๊ายบาย